ตอนนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกอะไม่มีที่ไหนให้ได้เท่ากับผลตอบแทนอเมริกา ด้วยความเชื่อของทุกคนนะก็คือพันธบัตรอเมริกาถือว่ามั่นคงที่สุดในโลกอันนี้คือความเชื่อนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า งั้นก็ไม่ต้องทำอะไรสิก็ไปซื้อพันธบัตรอเมริกา โดยเฉพาะถ้าทันทีที่มหาสงครามในเอเชียแปซิฟิกเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าดอกเบี้ยน่าจะทะลุ 7-8% ขึ้นไป double digit แน่นอนนะหลังจากนี้จะต้องใช้เงินที่เขาเรียกว่าตัว War Bond แค่ไหน ถ้าจะต้องออก War Bond ขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยจะกลายเป็นว่าดอกเบี้ยอเมริกาจะกลายเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าไปถึงจุดนั้นนะคุณกีตาร์อาจจะเห็น double digit มันจะกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่เลยก็คือเงินของคนทั้งโลกจะไปล็อกอยู่พันธบัตรอเมริกาอย่างอังกฤษเนี่ยต้องไปกู้ประเทศยากจนแล้วถึงขั้นที่ว่าไปกู้ประชาชนของประเทศยากจนแล้วเนี่ยวันนี้มันถึงจุดนั้นของอเมริกาเนี่ยอันนั้นน่ะมันคือการปล้นเงินของคนทั้งโลกเขาเรียกว่าไปติดดอยพันธบัตรอเมริกา
ในบ้านเราเองก็มีสิ่งที่เป็นประเด็นซึ่งเป็นความเปราะบางหลายๆอย่างนะคะซึ่งเดี๋ยวเฉพาะของไทยเนี่ยเดี๋ยวเราจะชวนอาจารย์วิเคราะห์ต่อไปนะคะแต่ว่านั่นคือ
ใช่
part ที่เป็นเรื่องของ geopolitics นะคะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับสงครามสมรภูมิใหญ่ที่อาจารย์ฉายภาพให้เห็นทั่วโลกเลยนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะพัฒนาไปรุนแรงที่สุดขั้นไหนและมันจะจบแบบไหนและหลังจากนี้มันมีแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไปนะคะนั่นคือภาพของสงคราม
ครับ
ที่เป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ทีนี้ขออนุญาต move มาที่ส่วนที่เป็นสงครามด้านเศรษฐกิจการเงินนะคะระหว่างที่เกิดการ มีภาพของอภิมหาสงคราม Great Reset เนี่ยเราก็เห็นความปั่นป่วนอย่างมากนะคะในภาพของตลาดเงินตลาดทุน ค่าเงินนะคะบอนด์แล้วก็ agenda ใหญ่ของโลกลงทุนตอนนี้นะคะเขาก็โฟกัสไปที่เรื่องของดอกเบี้ยของอเมริกานะคะซึ่งปีนี้อยู่ที่ 5.25% นะคะนี่เป็นยังเป็นเรทที่สูงที่สุดในรอบ
ครับ
23 ปีนะคะดอกเบี้ยของอเมริกาเกี่ยวข้องอะไรกับสงครามคะอาจารย์
ก็มันต้องใช้เงินนะครับแล้วตอนนี้ไม่มีการปล่อยกู้นะครับจริงๆไม่มีการปล่อยกู้มาให้อเมริกาตั้งแต่ตอนเกิด pandemic โรคระบาดนะคุณกีตาร์ นะครับเพราะฉะนั้นพอเวลาที่มันเกิด
ค่ะ
pandemic แล้วโรคระบาดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาใช้ Federal Reserve นะครับใช้ Bank of England ซึ่งเป็นหัวใจของ City of London นะครับใช้ธนาคารกลางสวิสแล้วก็ใช้ธนาคารกลางยุโรปเนี่ย leverage bond นะครับก็คือขึ้นไป1ต่อ40เลยด้วยซ้ำ leverage ในการซื้อบอนด์ของอเมริกาเข้ามาเพราะว่าไม่มีใครซื้อดังนั้น balance sheet ที่มันบวมขึ้นณขณะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าอย่างเช่นธนาคารกลางสวิสเนี่ย leverage ค่อนข้างสูงมากแล้วก็เอาไอ้ตัว leverage เนี่ยเข้ามาดันตลาดหุ้น NASDAQ นะครับก็ตลาดหุ้น NASDAQ ตลาดหุ้น S&P เนี่ยต้องบอกเลยว่าธนาคารกลางสวิสเนี่ยถือไว้เยอะมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าดูข้อมูลเนี่ยจะพบว่าธนาคารกลางสวิสเนี่ยได้เริ่มเทขายออกมาพอสมควรในหลายๆหุ้นนะครับไอ้หุ้นที่ยังตัวนำทั้งหลายเนี่ยก็คือตัวที่ปั่นเก่งที่สุดในโลกขนาดนี้ก็คือตัวธนาคารกลางสวิสแล้วก็พวกprivate fund ทั้งหลายนะครับที่ไม่ประสงค์จะออกนามก็คือลากมา exit นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกอ่ะคุณกีตาร์ไม่มีที่ไหนให้
แล้ว
return ได้เท่ากับผลตอบแทนอเมริกาแล้วก็ ด้วยความเชื่อของทุกคนนะก็คือพันธบัตรอเมริกาถือว่ามั่นคงที่สุดในโลกอันนี้คือความเชื่อนะครับเรา มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า งั้นก็ไม่ต้องทำอะไรสิก็ไปซื้อพันธบัตรอเมริกาวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ต้องเทขายสินทรัพย์จำนวนมากเลยนะฮะโดยเฉพาะขาย Apple นะครับซึ่ง Apple เดี๋ยวก็มีประเด็นอีกนะฮะที่เป็น turning point สำคัญของ Apple เหมือนกันนะครับแล้วก็เอาไปถือใน Treasury ของอเมริกาเพื่อประคอง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยนะว่าตอนนี้เอาแค่ในบ้านเราคุณกีตาร์สภาพคล่องในระบบเนี่ยกำลังตาย กำลังจะหมดไปนะฮะเราจะเห็นว่ามันไม่หมุนเลยทั้ง GDP ท่องเที่ยวมาเยอะจริงแต่ปริมาณเงินที่ใช้เนี่ยก็ลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสภาพคล่องในระบบเนี่ยกำลังจะช็อตนะครับที่มันช็อตถึงขนาดที่ว่าสมมติคุณกีตาร์ทำบริษัทอยู่ใช่ไหมฮะแล้วคุณกีตาร์ไปขอกู้ธนาคารเพื่อมาทำธุรกิจเนี่ยปรากฏธนาคารปล่อยวงเงินให้คุณกีตาร์มาละสมมติ100 ล้านเนี่ยปรากฏว่าคุณกีตาร์ก็ไปดีลธุรกิจกับเจ้านู้นเจ้านี้ที่เป็น supply chain ด้วยกันเนี่ยปรากฏว่าธนาคารเนี่ยไม่ปล่อยเงินให้ทั้งที่ปล่อยวงเงินมาแล้วเนี่ย มากพอสมควรเหมือนกันแล้วสาเหตุอันหนึ่งที่ไม่ปล่อยเนี่ยเพราะธนาคารเองก็มีสภาพคล่องที่กำลังมีปัญหา ไอ้ที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเกิดวิกฤตนะแต่หมายความว่าไอ้เงินทุนที่เข้ามาซื้อบอนด์ที่เข้ามาซื้ออะไรเนี่ยไหลออกอ่ะให้คุณกีตาร์อ่านข่าวก็จะเห็นว่าต่างชาติขายหุ้นขายบอนด์ขายหุ้นขายบอนด์แบบเทขายให้รายย่อยหมดเลยอันนี้ไม่ได้ขายเพื่อทุกตลาดนะขายเพื่อ exit ทั้งสิ้นเลยงั้นเรากำลังประสบปัญหาสภาพคล่องอันนี้คือที่หนึ่งอันที่สองก็คือแม้กระทั่งในประเทศเราเองเนี่ยก็ต้องเอาเงินเนี่ยที่ออกมาได้อะยกตัวอย่างอะคุณกีตาร์ง่ายๆว่า ไปออกบอนด์มา ดอกเบี้ย 3-4% นะฮะเอาไปฝากพันธบัตรอเมริกาเนี่ยได้ 5.25 แล้วคุณ ได้ diff กัน 2% คุณไปกู้ออก Bond มาสักพันล้านเงินทุนมันก็ไหลออกไปด้วยอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราเปิดให้ทุนไหลทำให้สภาพคล่องในบ้านเราเนี่ยมีปัญหานั่นคือเหตุผลที่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยถึงลักลั่นไง รัฐบาลก็บีบให้ลดดอกเบี้ยมันก็ลดไม่ได้ไงคุณไปเทียบกับพันธบัตรอเมริกาแล้วทุนที่ไหลออกไอ้ครั้นจะขึ้นก็ตายหมด
ค่ะ
ทางเลือกก็คือยืนเฉยๆตรงนี้ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนะครับทีนี้ย้อนกลับไปที่อเมริกาเนี่ยก็ต้องดูแล้วว่าหลังจากนี้จะต้องใช้เงินที่เขาเรียกว่า ตัว War Bond แค่ไหน ถ้าจะต้องออก War Bond ขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยจะกลายเป็นว่าดอกเบี้ยอเมริกาจะกลายเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าไปถึงจุดนั้นนะคุณกีตาร์อาจจะเห็น Double Digit อาจจะ เห็น Double Digit ได้เลย
Double ดอกเบี้ย2หลักดอกเบี้ยอเมริกาขึ้นเป็น
ใช่ครับใช่ ใช่แล้วราคา Bond อเมริกาเนี่ยจะติดลบมหาศาลเลยซึ่งมันก็จะรวมถึงpension fund insurance fund กองทุนประกันสังคมอะไรต่างๆในอเมริกาเนี่ยไอ้พวกอะไรนะกองทุนเกษียณอายุอะไรต่างๆเนี่ยก็จะขาดทุนหมดนะครับถึงตอนนั้นน่ะมันจะทำให้คนเนี่ยไป panic ในการถอนกองทุนออกมาแล้วเราลองนึกภาพนะพอไปถอนกองทุนออกมาเนี่ยนะครับพอเราขายปุ๊บบริษัทบลจที่ไปถือเนี่ยก็ต้องไปเทขายในตลาดตอนนั้นเนี่ยมันจะเกิดเป็น panic sell ในตลาด Bond ของอเมริกาซึ่งตรงเนี้ยมันน่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับความโกลาหลที่จะเกิดขึ้นในอเมริกาครับ
ค่ะ ซึ่ง ความยากหลังจากนี้นะคะก็คือตลาดหุ้นเนี่ยดูคาดหวังว่าจะให้ FED ลดดอกเบี้ยนะคะแต่ว่าดูจากเหตุผลที่อาจารย์บอกนะคะว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันลงไม่ได้นะคะเนื่องจากว่า สิ่งที่เป็นข้อจำกัดของอเมริกาเรื่องของความต้องการที่จะระดมทุนใน Bond ต้องการให้เงินเข้า
ครับ
Bond นะคะต้องการเอาผลตอบแทนจาก Bond เนี่ยมาจูงใจเพื่อดึงเงินเข้านะคะมันทำให้เขาลดดอกเบี้ยไม่ได้แถมถ้ายังต้องขึ้นดอกเบี้ยไปอีกเนี่ยมันจะทำให้ตลาด crash แน่นอนนะคะคือฝั่ง
คือ
การปล่อยให้ตลาด crash เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่อเมริกาพึงประสงค์นะคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่า คือถ้าจะลดเนี่ยผมให้ 20%ลดได้คุณกีตาร์ก็คือว่าลดทางเทคนิค สักครั้งหรือสองครั้ง เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะบอกว่าให้ล็อกผลตอบแทนที่อยู่ all time high
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราลงใน Bond เนี่ยนะครับพอดอกเบี้ยขาลงเนี่ยเราจะได้ return กลับจากไอ้ตัว bond price ถูกไหมครับ bond price ก็จะลงเนี่ย อันเนี้ยให้โอกาสอยู่ประมาณ 20%เพื่อที่จะให้แบบผู้จัดการกองทุนทั่วโลกหรือธนาคารทั่วโลกระดมเงินรีบมาล็อกผลตอบแทน Bond ของอเมริกาอีกครั้งหนึ่งถ้าจะลงทางเทคนิคเนี่ยนะแต่ถ้าเป็นตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนที่ Ray Dalio หรือ Jim Rogers บอกว่ามันจะกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่เลยก็คือว่าเงินของคนทั้งโลกจะไปล็อกอยู่พันธบัตรอเมริกาแล้วพออเมริกาเนี่ยปล่อยกู้ใครไม่ได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูใน The Changing World Order เนี่ย การที่มหาอำนาจอย่างเนเธอร์แลนด์อย่างอังกฤษเนี่ยต้องไปกู้ประเทศยากจนแล้วถึงขั้นที่ว่าไปกู้ประชาชนของประเทศยากจนแล้วเนี่ยวันนี้มันถึงจุดนั้นของอเมริกาเนี่ยอันนั้นน่ะมันคือการปล้นเงินของคนทั้งโลกเพื่อไปติดเขาเรียกว่าไปติดดอยพันธบัตรอเมริกานะครับแล้วก็ถ้าหลังจากนี้แล้วใครจะปล่อยกู้ให้กับอเมริกาต่อดังนั้นก็ต้องไม่ต้องแปลกใจเลยว่าธนาคารกลางทั่วโลกถึง exit ทยอย exit ตัว บอนด์นะครับของอเมริกาออกมาแล้วก็ถือไว้แค่บางส่วนแต่ทุกคนก็คือแบบไม่ได้เทขายนะครับทุกคนใช้เวลาจำนวนมากค่อยๆออกค่อยๆออกแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Bond แทนนะครับเปลี่ยนมาเป็นทองคำแทนนะครับ
อืมค่ะซึ่งจากถ้าไปเป็นในของหนังสือของ Ray Dalio อย่าง Changing World Order คือสภาพแบบนี้ที่ประเทศมหาอำนาจเริ่มไปกู้ประเทศที่ ยากจนกว่านะคะคือมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบมันคือสภาวะที่เขากำลังจะล้มแล้วถูกไหมคะคือมีหนี้มากต้องไปจากประเทศที่เล็กกว่า
ยากจนกว่าครับ ใช่ครับ ครับแต่ process เนี้ยมันกินเวลาคุณกีตาร์พวกนักลงทุนหรือ คนทั่วไปจะมองไม่ออกเพราะว่าเราติดกับข้อมูลรายวัน แล้วพอเราเห็นรายวันปุ๊บเราจะเข้าใจกลยุทธ์ เราจะเห็นแค่กลยุทธ์แต่เราไม่เห็นยุทธศาสตร์
อืม
เขาวางยุทธศาสตร์ไว้แล้วใช้กลยุทธ์เนี่ยเป็นการเหยื่อล่อเข้ามาเท่านั้นเอง นะครับ
ค่ะแต่ว่าคือถ้ามีการขึ้นดอกเบี้ยขนาดนั้นนะคะคือจะขึ้นไปถึง2 digit หรือเปล่าเนี่ย ยังไม่แน่ใจนะคะแต่คือถ้ามีการขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีประเด็นเรื่องของต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นเงินเฟ้อ
ครับ
มหาศาล Hyperinflation ก็จะตามมาหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ครับแน่นอนเลยครับเพราะว่าถ้าไม่เขาต้องเสนอดอกเบี้ยที่สูงเพื่อที่จะระดมทุนจากทั้งโลกเข้ามาให้ได้นะครับโดยเฉพาะถ้าทันทีที่ มหาสงครามในเอเชียแปซิฟิกเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าดอกเบี้ยน่าจะทะลุ 7-8%ขึ้นไป double digit แน่นอนนะครับทีนี้ก็จุดวัดอ่ะผมก็เดี๋ยว วันหลังไปกินข้าวกับลูกพี่คิมจะแอบถามให้นะครับว่า
ค่ะ
จะยิงเมื่อไหร่อะไร
ค่ะ
อันนี้คือจุดมากกว่าตะวันออกกลาง
แล้วเงินเฟ้อ ระดับนั้นจะขึ้นไปขนาดไหนคะอาจารย์คือขนาดว่าเงินเฟ้อ 7-8% ในช่วงของ2-3 ปีก่อนเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยก็อาการแย่นะ
ครับ อือฮึ อันนั้นมันเป็นแค่เช็คผลกระทบนะครับคุณกีตาร์ คือเวลาที่มันจะเกิดเรื่องใหญ่อะมันต้องมีการทดสอบระบบก่อน เราสังเกตดีตอนนี้เกิดปัญหาเรื่องตัวตราสาร ทางการเงินไม่ว่าจะ MBS หรือว่า อีก LBO อะไรนะไอ้ตราสารหนี้อ้างอิงอะไรต่างๆนะครับมันไม่ได้เกิดปัญหาเพราะเขาไปแก้กฎหมายนั่นก็คือปี 2008 เนี่ยเขาเทสระบบ ว่าถ้าปล่อยให้ธนาคารใหญ่ธนาคารหนึ่งล้มเนี่ยมันจะมี Impact อะไรบ้างก็เลยปล่อย เพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่าการล้มของ Credit Suisse เนี่ยไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลย และทุกคนก็ชะล่าใจ แต่นั้นน่ะมันถูก test ระบบมาจากปี 2008 นะครับ ดังนั้นไอ้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันถูก test ระบบจากการปล่อยไวรัสออกมาเนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวไวรัสเนี่ยมันมี hidden agenda มากกว่า 20 เรื่องอยู่ในนั้นนะถ้าเราทำการวิเคราะห์ดูนะครับ ทั้งหลาย ๆ อันไม่ว่าจะเป็นการล็อกดาวน์ไม่ว่าการจะเป็นล็อกเรื่องโลจิสติกว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้างฉะนั้น think tank ทั้งสามฝั่งนะครับ ทั้งสามฝั่งเนี่ยหมายถึงว่า ฝั่ง G7 นะครับ ฝั่งบริกนะครับ แล้วก็ฝั่งที่ ใครก็ได้ขอให้ตัวเองได้ประโยชน์ อย่างเช่นอินเดียเนี่ยนะครับ ทุกคนทำวิจัยเรื่องพวกนี้หมดแล้วนะว่าผลกระทบหลังจากนี้ที่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็ คือระดับผู้นำตรงนี้เขาเห็นแล้วว่ายังไงเนี่ย bottom line มันเดินไปที่มหาสงครามใหญ่อยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าเราฟังคนทั่วโลกมันก็จะมีคนหลายประเภทที่ต้องรอให้ระเบิดลงหลังบ้านก่อนอะไรเงี้ยนะฮะถึงจะเชื่ออะไรประเภทนี้ก็มีไงเพราะฉะนั้นไอ้เหยื่อตลาดหุ้นเนี่ยทำไมหุ้นขายดีตอนอยู่
อืม ค่ะ
new high อ่ะนะครับทำไมตอนที่มันยังไม่ขึ้นทำไมไม่ซื้อทั้งที่ปัจจัยพื้นฐานเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเหยื่อตรงนี้มันจะค่อนข้างเยอะเมื่อเยอะเนี่ยมันถึงเราถึงเห็นไงว่าทำไมคน 70-80% ของโลกถึง fail แล้วกลายเป็นเหยื่อนะครับที่ถูก create จากการทำล้างสมองจากไอ้เนี่ยฮะเราจะสร้างสงครามจากข่าวเท็จเนี่ยขึ้นมานะครับอันทุกเรื่องคือข่าวเท็จหมดแหละนะครับแล้วเราต้องมองให้เห็นคำระหว่างบรรทัดเวลาดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
ค่ะ แล้วสิ่งที่จะเป็นผลเกิดขึ้นตามมาหลังจากที่ดอกเบี้ยขึ้นสูงเงินเฟ้อพุ่งสูงนะคะสิ่งที่เป็นความน่ากลัวนะคะของภาพบรรยากาศหลังจากนั้นนะคะอาจารย์พอจะฉายภาพให้เห็นได้ไหมคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นตลาดทุนโลกมันจะเกิดอะไรขึ้นกับทองคำมันจะเกิดอะไรขึ้นกับราคาน้ำมันแล้วก็ราคา commodities ทั่วโลกเลย
ทองคำเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับเพิ่งจะเริ่มขึ้นนะครับแล้วก็ สินทรัพย์ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ทั่วโลกอะไรเงี้ยแทนดอลลาร์เนี่ยก็เพิ่งเริ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วตรงเนี้ยมันแต่ผมไม่ขอลงรายละเอียดเนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับการโอนเงิน ทางด้านการทำสงครามนะครับก็ขอไม่มีความเห็นกันละกัน แล้วก็ ตลาดหุ้นเนี่ยผมไม่ได้กลัวแต่กลัวตลาด Bond คุณกีตาร์จะสังเกตอะบางทีธนาคารหรือแบงก์หรือบริษัทเนี่ยพอ bond default ปุ๊บเนี่ยหรือคาดว่าไม่มีเงินจะจ่ายเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นร่วงทันทีเลยวันหนึ่ง 30-40% เพราะฉะนั้นมัน สมรภูมิตอนนี้อยู่ที่ตลาด Bond แล้วก็สภาพคล่องของโลกอะครับ ฉะนั้นตอนนี้อเมริกาต้องทำทุกอย่างก็คือรักษาตลาดหุ้นนะครับแล้วก็รีไซเคิลเงินในตราสารหนี้ของตัวเองให้ได้นะฮะก็ต้องทำทุกอย่างในการรีไซเคิลให้ได้นะครับว่า
อืม
จะสามารถรีไซเคิลได้จำนวนรอบมากที่สุดแค่ไหนนะครับแต่การที่ถูกโดรนของฮูตีเนี่ยโจมตีเรือไอเซนฮาวได้เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้แหละเป็นปัจจัยที่ทำให้ฝั่งบริกเนี่ยกลับมาได้เปรียบอีกมันหมายความว่ากองพลเรือที่5กับกองพลเรือที่7เนี่ยจะไม่มีความหมายอีกต่อไปนะครับอันนี้คือจุดที่ 2-3 วันมาเนี้ยมันเกิดสิ่งที่แบบว่าเอ๊ะหุ้นไม่ไปต่อ Bond ขยับขึ้นขยับลงแต่ Bond ขยับขึ้นขยับลงมันจะมี2สาเหตุนะครับคุณกีตาร์ก็คือเงินไหลเข้ากับเงินไหลออกคือถ้าวันหนึ่งอยู่เฉยเนี่ยแสดงว่าไหลเข้ากับไหลออกเท่ากันแต่ถ้ามันขยับขึ้นขยับลงก็อยู่ที่ว่าไหลเข้าหรือไหลออกมากกว่ากันเท่านั้นเอง
ค่ะ คือถ้าวิกฤตในตลาด Bond เนี่ยนะคะ สิ่งที่เราจะเห็นผลชัดเจนนะคะ ก็คือคนที่ถือ Bond นะคะ ทีนี้
ครับ
หน่วย unit ที่ถือ Bond เนี่ยมีทั้งแบงก์ทั้งสถาบันการเงินทั้งประกันนะคะ หรือว่ากระทั่งบริษัทใหญ่ๆนะคะ คือพวกนี้ ก็จะมีความเสี่ยงที่จะเจอวิกฤตจะต้องเกิดแบงก์ล้ม เกิดสถาบันการเงินล้มอีกหรือเปล่าคะในอนาคต ถ้ามันเกิดวิกฤตในตลาด Bond
มันเกิดอยู่แล้วครับ มันเกิดอยู่แล้วมันก็จะทยอยแบงก์นั้นบวมแบงก์นี้บวมเขาถึงไปแก้กฎหมาย Mark to Market Bond ของอเมริกาไงแต่พอ 2-3 ธนาคารที่ล้มไปเมื่อปีที่แล้วครับเขาก็เลยให้ลักษณะที่ว่าถ้าต้องการขายเนี่ย FED รับซื้อแทนเพื่อป้องกันไม่ให้ธนาคารล้มนะครับทีนี้ตลาดหุ้นเนี่ยมันก็ คือผมไม่ได้เห็นเป็นหุ้นนะคุณกีตาร์ในแง่ผมอยู่ทำงานเบื้องหลังในเรื่องของตลาดทุนการทำ M&A อะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
หุ้นทุกตัวที่เห็นเนี่ยนะครับ เขาเอาไปค้ำเงินกู้กันหมด นะครับมันเป็นหุ้นที่เป็นหุ้นที่เอาไปค้ำหนี้ แล้วการทำ M&A ที่ใหญ่ทั้งหมดเลย คุณกีตาร์ เห็นข่าวก็จะบอกว่าเศรษฐีท่านนั้นท่านนี้ควักกระเป๋าซื้อ บริษัทอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาควักกระเป๋าเขาหรือควักกระเป๋าพวกเรา
ใช่ อืม
ทุกคนที่ทำ
น่าคิด
M&A ไม่เคยมีใครควักเงินตัวเองทำ leverage buyout หมดนะครับมันอยู่ที่ว่าจะ
ค่ะ
leverage 80% หรือ 100% นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยเขาทำ leverage 100% อยู่แล้วนะครับกู้2ชั้น ดังนั้นหุ้นที่เราเห็นเนี่ยถ้ามันตกลงมาต่ำกว่า 30% เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ มันจึงจะเกิดว่าต้อง call cash เพื่อวางหลักประกันแต่ถ้าช่วงนั้นเนี่ย cash ไม่มีให้ call เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับไอ้ปี 2008 เนี่ยมันจะเกิดจาก cash ไม่มีให้ call นะครับ
อืม
call ละมันไม่มี cash มาเติมเพราะ FED พิมพ์สภาพคล่องไม่ทันอันนั้นนะคือสิ่งที่เกิดในปี 2008 ดังนั้นตอนนี้มันก็จะเข้าไปอยู่ตรงนั้นอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้น FED ถึงทุกคนนะถึงพยายามดันตลาดหุ้นไว้เพราะช่วง easy money เนี่ยการทำ M&A อะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วผมไม่ได้เห็นหุ้นเป็นหุ้นผมเห็นเป็นหุ้นที่ค้ำตราสารหนี้แล้วก็เห็นเป็น equity debt ด้วยไม่ได้เห็นเป็นหุ้นนะครับ นอกจากเงินกองทุนที่เข้าไปถือนะทั้งนั้นพวกนั้นแต่ถ้าเป็นรายใหญ่ถือกองทุนก็กองทุนไป
ค่ะ
pledge อีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ส่วนหุ้นที่อยู่ในฝั่งของตลาดอเมริกาตอนนี้นะคะ เราไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะคะ ตัวพวกหุ้นเทคโนโลยีหุ้น
ครับ
7 นางฟ้านะคะ
ครับ
ที่ถูกมองว่าเป็นตัวค้ำยันตลาดนะคะ เป็นแกนนำของตลาด ตลาดส่วนใหญ่เนี่ยก็บวกได้เพราะว่า
อือฮึ
หุ้นเหล่านี้นะคะ คือถูกมองว่าธุรกิจของเขาเนี่ยแข็งแรงเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ เจอวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ
ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกเข้าไปนะคะ สภาพของธุรกิจเหล่านี้จะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
มันขึ้นมาเกิน valuation อยู่แล้วอะครับเราน่าจะเกินมามากพอสมควรด้วยสังเกตง่ายๆครับถ้าคุณกีตาร์เป็นเจ้าของบริษัทอะเราคิดว่าถ้าอีก50ปีจะต้องทำผลกำไรให้ได้ถึงราคาหุ้นวันนี้จะรอ50ปีข้างหน้าขายหรือขายวันนี้ก่อนแล้วไปรอซื้อใหม่ นะครับเพราะเจ้าของขายก็จบแล้วถูกไหม
แต่ ของเขาก็เริ่มขายกันแล้วนะคะ
ใช่ไหมฮะออกมาเจ้าของขายก็จบแล้วนะฮะที่อยู่ที่ว่ามันจะ crush กลับมาเมื่อไหร่เพราะตอนนี้อย่างที่ผมบอกมันคือขบวนการพามา exit อะนะครับคุณจะ exit แบบไหนกันเท่านั้นเองแล้ว exit ให้ใครอะดังนั้นถ้าไม่ได้ปั่นให้คนขึ้นมาอย่างที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นเนี่ยบอกว่าคนจะซื้อต่อเมื่อมัน all time high แล้วคนก็พูดถึงตอน all time high หมดเลย นะครับคุณกีตาร์สังเกตอย่างคริปโตรอบที่แล้วเนี่ยโอ้ยทุกคนพูดกันถึงเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยนะครับแต่รอบนี้ลงมาแล้วกลับมาทำไมไม่มีคนพูดกันถือว่าเงียบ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 กันเป็นแถวเลยก็โดน burn รอบที่แล้วกันไปหมดแล้วไง
อืม
รอบนี้ขึ้นมาเนี่ยคือ big money อ่ะในการใช้เงิน ที่จะเปลี่ยนดอลลาร์ที่เป็น invisible dollar เนี่ยในการถ่ายโอนเพื่อที่จะทำการสงครามครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นในทุกครั้งที่การทำสงครามมันจะเกี่ยวข้องกับการเงินเสมอนะครับแล้วเงินที่ผ่านการซื้อขาย Bond ซื้ออะไรเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนตอนนี้ก็เลยต้องสร้าง alternative money ขึ้นมา แล้วทำให้ตลาดทั้งโลกเนี่ยสามารถที่จะ convert alternative asset พวกนี้ไปเป็นเงินของสกุลประเทศนั้นๆได้นะนั่นคือหลักการของการสร้างanother investment ขึ้นมาณขณะนี้ครับ